มาแล้ว10 ล้อครับทีนี้น่าจะรถเปล่าครับอย่างแรงนะครับโอ้โหสุดยอดครับ <laughs> อะไรเนี่ย เอาใจนะครับสั่นหน่อยนะครับโอ้โหสุดจัดไปเลยครับผม มาแล้วครับมาแล้วลงเขามาแล้วมาดูกันเป็นรุ่นไหนครับ โอ้อยู่ดีครับอยู่ดี อยู่ดีลากพ่วงครับโอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องครับ มาแล้ว โอ้โหสุดยอดครับโอ้โหจัดเต็มครับโอ้โห โอ้สุดๆครับ โอ้ ขอบคุณเสียงทักทายครับผม เสียงเล้าๆมาอีกแล้วครับ มาลุ้นกันครับจะเป็นพ่วงหรือเป็นตอนเดียวครับ จะเป็นรุ่นไหนครับ โอ้โหขึ้นแบบนิ่มๆอีกแล้วครับคันนี้ครับ ขาลงมานี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ อันนี้รถหนักนะครับนี่ขึ้นมานี่ครับ น่าจะมันเส้นนะครับ มันเส้นออกเยอะครับ เอาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว หุ่นลังเต่ามาแล้วโอ้โหน่าจะซีรีส์ครับ โอ้โห ลากลูกด้วยครับ สุดยอดครับ หุ่นลังเต่าแล้วครับใส่สวยมากครับหรือสั่งข้าวโพดไม่รู้ครับ ไม่สั่งข้าวโพดก็ มันเส้นนะครับ ขึ้นแบบนิ่มๆเลยครับ โอ้โหซีรีส์ครับอย่างสวยเลยครับขาวจั๊วะครับ อย่างหล่อเลยครับ เดิมๆก็หล่อเหมือนกันนะครับเนี่ยอย่างหล่อเลยครับ นี่ว่างครับว่างครับ เอาเลย เอาเลยว่าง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  โอ้โห หุ่นหลังเต่าแล้วครับ โอ้โห ยอดครับ มวยเก๋าครับมวยเก๋าครับครับครับ โอ้โห สุดยอดครับ โอ้มันเส้นครับมันเส้นครับ มันทั้งคันครับโอ้ย ฝีมือนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ระดับปรมาจารย์แน่นอนครับ ระดับคุณตาครับประสบการณ์นี่ตั้งแต่หนุ่มๆนี่โอ้โห สุดยอดครับ ไม่เก๋าครับโอ้โห ขึ้นแบบนิ่มๆเลยครับ แรงมากเลยครับผมชอบนะซีรีส์ครับ เป็นเอกลักษณ์ดีครับ ดูแกจะเปลี่ยนเกียร์ตรงไหนครับ อีกสักหน่อยจะเปลี่ยนแล้วนะ ดูครับ ดูครับดูครับจะหัวยกไหมครับ one two three four ฮึบ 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 ฮึบโอ้โหเปลี่ยนแล้วตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้โหยกครับยกครับ ฮีโน่นี่เปลี่ยนเกียร์ไม่มียกนี่ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยครับ ยกวาบเลยเหรอพี่น้อง มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วโอ้โหลากพ่วงเลยครับคันนี้ครับ มาดูจะเป็นรุ่นไหนครับ โอ้โห แบบนิ่มๆเลยครับ เสียงเงียบมากครับ โอ้โห380เหมือนเดิมเช่นเคยครับ แรงๆครับ มันเส้นครับ มันเส้นครับ ว่างพี่ว่าง ว่าง โอ้โห12ล้อสวยๆครับ สวยมากเลยครับ รถนะพี่ อ้าย <laughs> ครับ โอ้โห เสียงเงียบมากครับ โอ้ ยังโผดยังคอเทเนาะ FM 2P ครับ380ครับ ได้ยินเสียงมาแต่ไกลอีกแล้วครับ ดูกันจะเป็นรุ่นไหนครับ หลังตรงอีกแล้วครับ โอ้โห โอ้โหขึ้นเกียร์ไหนครับ โอ้โหวิเตอร์ครับ สองล้อสวยๆครับ โอ้โห สวยมากครับ ยอดครับ โอ้ย โอ้หล่อมากครับ ขอบคุณครับ โอ้โหเสียงเล้าๆครับ มาดูการต่อเกียร์ครับ พี่เขาจะต่อเกียร์ไงครับ มียกแน่นอนครับ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ต่อไม่ต่อ ต่อไม่ต่อ ฮึบ โอ้โห ผมนี่ชอบจริงครับ ต่อเกียร์ครับฮีโน่ครับ แรงสั่งได้จริงครับ โอ้โห สุดจัดไปเลยครับผม ดูคันนี้ครับจะเป็นรุ่นไหนครับ หลังตรงมาแล้วครับ โอ้ ขึ้นไวมากๆครับ โอ้โหวิเตอร์ครับ โอ้โหหล่อมากครับ สีเหลืองครับ เหลืองอลามนะครับ โอ้โห สุดจัดครับ โอ้โหหล่อมากครับ โอ้โห สุดยอดครับ โอ้โห สองล้อครับ โอ้โห อย่างหล่อเลยครับ โอ้แรงมากเลยครับ ดูครับ ขึ้นเกียร์ไหนไม่รู้ครับ แต่ขึ้นไวมากครับ ซับ โอ้โห ต่อเกียร์แบบสุดๆครับ เสียงไม่ตกเลยครับ โอ้โห ยอดยอดยอด นี่มองไปอย่างนี้ไม่ใช่ต่ำๆนะครับ สูงนะครับ แต่ผมยืนบนรถเฉยๆครับ หลังตุงมาอีกแล้วครับ มาดูครับจะเป็นรุ่นไหนครับ โอ้โห น่าจะมันเส้นนะครับ ซีรีส์ครับซีรีส์ครับสุดหล่อครับ โอ้โห หล่อมากเลยครับ อ๋อเจ้าครับหน้าครับ วางที่เลยลูกพี่ว่าง โอ้โห สายหล่อครับสายหล่อโอ้ยนิ่มๆนะครับ โอ้โห มันเส้นครับมันเส้นครับโอ้โห นิ่มๆเลยครับฮีโน่ซีเรียน่าจะ380นะครับ แรงขนาดนี้ครับ ส่วนมากบนดอยนี่ไม่ค่อย ใช้เครื่องแบบเล็กๆเท่าไหร่ครับ ผมก็พูดไม่ถูกเนาะน่าจะใช้เครื่องแบบเครื่องใหญ่ครับ380ครับแรงสุดอะครับ ตึ๊บ สับเกียร์ หัวยกปุ๊บ โอ้โห สุดจัดไปเลยครับผม เอาละครับมาแล้ว รถติดข้างบนโน่นนะครับกำลังแก้เชือกอยู่ครับ รถ โอ้ย รถติดอยู่ข้างบนโน่นนะครับ มาอีกคันแล้วครับ หลังเต่าเลยครับคันนี้ครับ โอ้ มิเตอร์ครับ FN 2P ครับ นี่ว่างครับ ไปเลยลูกพี่เลย เย้ขอบคุณเสียงทักทายครับผม โอ้โห แรงมากนะครับอูฟินิกครับ FM 2P ครับ ขอบคุณเสียงทักทายนะครับพี่โอ้โห แทบจะยกล้อครับแรงไม่แรงดูเอาครับฟิตเตอร์ FM 2P ครับ380ครับโอ้โห สุดๆครับ แรงอย่าบอกใครเลย โอ้โห เปลี่ยนเกียร์มันรถกระบะเลยครับแรงจริงๆครับ มาแล้วครับเสียงรถเล้ามาแต่ไกลครับ มาดูกันครับจะเป็นรุ่นไหนครับ ผมพยายามนิ่งที่สุดนะครับเพราะว่ากล้องไม่มีการสั่นครับ ถ้าสั่นเยอะสั่นน้อยเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยครับ มาดูกันครับ รถอะไรครับโอ้ สุดล้อดำครับซีรีส์หล่อๆครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอ้ยโอ้โหเสียง ยอด รถเปล่าครับผมนึกว่ารถหนักครับโอ้โหแรงจริงๆครับซีรีส์ครับ ไม่ทราบแรงม้าครับว่าเท่าไหร่ครับ โอ้โห ไปเร็วๆเลยครับ เสียงแบบนี้ FXZ 360 แน่นอนครับ มาแล้วครับ มาดูเจ้าถิ่นเขาวิ่งกันบ้างครับว่าจะวิ่งไงครับโอ้ยมาแล้วครับ12 ล้อสวยๆครับ โอ้ยมาแล้วครับ ยอดครับ ยาวโอ้โหแรงมากเลยครับ นี่รถเปล่านะครับไปแล้ว มาอีกคันแล้วมาอีกคันแล้วครับอันนี้210ครับอีสุครับ210เหมือนกันครับโอ้โหสองคันอันนั้น210เหมือนกันครับนี่อีสุครับโอ้หล่อมากเลยครับมาเป็นทีมงานนะครับโอ้ย มาแล้วครับสุดหล่อครับ โอ้ย วิ่งเป็นทีมเลยครับไปขึ้นวันแห้งแน่นอนครับมันเส้นครับโอ้โห ขาลงกันบ้างครับโอ้โห210ครับสุดหล่อครับรถเปล่าครับ โอ้โห สาวญี่ปุ่นอยู่ข้างหลังแล้วครับโอ้ยหล่อมากเลยครับ โอ้โหสุดหล่อครับ โอ้ย มีสาวญี่ปุ่นนะครับโอ้รถเปล่าครับ โอ้โห เสียงเราล้อมาแต่ไกลแล้วครับ มาดูครับจะเป็นรุ่นไหนครับ ทางนี้ว่างนะครับว่างนะครับ อันนี้ขาขึ้นครับรถหนักครับ โอ้เสียงนี่เล้ามากครับ มาลุ้นกันครับจะเป็นรุ่นไหนครับ แต่ผมเห็นหมวกแวบๆแล้วล่ะครับ โอ้ฮีโน่ครับ มาดูกันครับ จะเป็น3เพาหรือ2เพาครับ2คันหน้าโอ้ผมพูดผิดจะเป็น2คันหน้า โอ้น่าจะ2คันหน้าครับโอ้โหหล่อมากครับ โอ้วาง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 ลูกพี่ ไปแล้วครับเสียงเล้ามากครับ2คันหน้าครับโอ้ย สุดจัดเลยครับสุดหล่อครับ38แน่นอนครับรุ่นนี้ครับโอ้ย ยอดครับ ยอดครับโอ้ย ขึ้นแบบนิ่มๆเลยครับโอ้ยเสียงนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ โอ้ เสียงนี่หนักแน่นครับ ฮีโน่ครับ อาจจะเป็น GY 2P นะครับ อาจจะประมาณนะครับ2คันหน้าครับโอ้ ไปแล้ว ต่อเกียร์ไปแล้วครับโอ้โหไปเรื่อยๆเลยครับทีนี้ โอ้มาแบบนิ่มๆเลยครับ สุดหล่อครับวิเตอร์ครับโอ้ยหล่อมากเลยครับ เงียบมากครับเสียงครับรถยังใหม่ๆอยู่เลยครับน่าจะรถปีนี้เนาะโอ้ ชิบ โอ้เสียงช็อปนี่สุดๆครับ ดูกันครับว่าจะเป็นรุ่นไหนครับ เสียงเล้าๆมาแต่ไกลเลยครับ ดูว่าจะรถเปล่ารถหนักครับ ดูครับชันเหมือนกันนะครับเนี่ย ลุ้นครับลุ้นครับ ไกลแล้วไกลแล้วเห็นแต่หมวกมาแล้ว น่าจะเป็น ดูก่อนนะ ซีรีส์ครับ10 ล้อเพลายกครับโอ้สวยมากเลยครับ โอ้ย สุดจัดเลยครับ สายดอยครับโอ้ย ไปแล้วสุดหล่อครับ10 ล้อเพลายกครับโอ้โห เนื้อเต็มๆครับ น้ำหนักเน้นๆครับ ใส่ของได้เยอะจริงๆครับ แรงมากครับยกล้อขึ้นครับ ไปแล้วจวด เสียงมาแล้วครับเสียงมาแล้วรถหนักครับ มาดูครับจะเป็นพ่วงหรือเป็นตอนเดียวครับโอ้โหเทรลเลอร์ครับ สุดจัดไปเลยครับผม โอ้ขึ้นมาแบบนิ่มๆเลยครับ มาดูว่าจะเป็นรุ่นไหนครับ หุ่นหลังเต่ามาเลยครับ โอ้โหอยู่ดีครับอยู่ดีหล่อๆครับ สุดยอดครับ หล่อมากเลยครับผ้าใบสีเหลืองครับ สุดจัดเลยครับผม มาดูแบบเต็มที่ครับว่าจะเปลี่ยนเกียร์ไหมครับหรือขึ้นยังไง โอ้วาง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  ไปเลยลูกพี่ โอ้หล่อมากเลยครับ แบบนิ่มๆเลยครับ โอ้โห แรงจริงๆครับอยู่ดีครับ โอ้ ขึ้นแบบนิ่มๆเลยครับ น่าจะเป็นมันแห้งนะครับถ้าใส่แบบนี้ครับคลุมผ้าครับ โอ้ เดี๋ยวมาดูอีกจะมีขึ้นมาอีกครับคันนี้เป็นคันแรกนะครับเทรลเลอร์ครับ วิ่งสายอุ้มผางนี่โอ้โหต้องฝีมือจริงครับ ไปแล้ว แล้ว หอนวูบมาแล้วน่าจะ XZ 360ครับ ถ้าหอนเพาะขนาดนี้ครับ ดูครับจะเป็นรุ่นไหนครับโอ้โหจริงๆครับ12ล้อครับ360ครับหล่อๆครับโอ้โห สาดโค้งครับ โอ้ยสุดหล่อครับโอ้โหไปแล้ว โอ้โห skill การลงเขาของแต่ละคนนี่สุดๆทั้งนั้นครับไม่มีแตะเบรกครับ ช็อปอย่างเดียวครับ สุดจัด มาแล้วมาแล้วครับฮีโน่ซีรีส์สุดหล่อครับโอ้โห8ล้อครับสวยๆครับโอ้โหสวยมากเลยครับ โอ้ย สุดจัดเลยครับผม8ล้อสวยๆครับ มันซิ่งครับน้ำมันซิ่งครับมาแล้วครับ โอ้โหเสียงช็อปครับสุดจัดครับ โอ้โห อย่างรอครับซีรีส์ครับ โอ้โห ยอดครับ มาแล้วสวยๆหล่อๆครับ โอ้โห โอ้โหช็อปครับ แทบไม่เตะเบรกเลยครับ skill การลงเขานี่พี่แกนี่สุดยอดจริงๆครับดูครับโอ้โห โอ้โห สุดจัดไปเลยครับผมดูมาอีกคันแล้วครับ โอ้210ครับ หล่อๆครับ ยอดครับ โอ้ย ยอดครับ วัวซิ่งวัวซิ่งครับฟางเต็มรถเลยครับฟางก้อนครับ จะรถเปล่าครับว่างครับว่างครับนี่ ว่างครับมาแล้วครับเข้าโค้งสวยๆครับ โอ้โห โอ้โห ยอดครับ อย่างรอแล้วครับวิเตอร์ครับ โอ้วิเตอร์ครับโอ้โห โอ้โห มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ มาดูว่าจะเป็นรุ่นไหนครับ มาลุ้นกันครับ เสียงเรามาแต่ไกลเลยครับ โอ้โหคูณหลังเต่าครับ โอ้ขึ้นแบบนิ่มๆเลยครับคันนี้ครับ ขออภัยนะครับถ้าสั่นครับ สั่นมากเลยครับ <laughs> ขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวรอมีงบก่อนครับเดี๋ยวจัดโทรศัพท์กันสั่นได้ครับ โอ้โหขึ้นนิ่มมากเลยครับ โอ้ซีรีส์ครับซีรีส์ หล่อๆครับโอ้โหหลังเต่าเลยครับ สุดหล่อครับ น่าจะ38เนาะคันนี้ครับ ยอดครับ มาแบบนิ่มๆนะครับ ยอดครับ โอ้โหนิ่มมากครับ ยอดครับ โอ้ย <laughs> โอ้ โอ้โหขึ้นแบบเนิบๆนิ่มๆโอ้มันครับมันเส้นครับโอ้โห ขาลงเหมือนกันครับ โอ้โหสองคันหน้าครับ 380ครับปิเตอร์ครับหล่อๆครับ ขาวจั๊วะครับหน้าครับ โอ้โหหล่อมากเลยครับ โอ้ย กระบะสามมิตรครับทรงแข็งแรงครับ บึกบึนแข็งแรงแน่นอนครับ